สวัสดีครับพี่ช่างทุกคนแล้วก็ มือใหม่ <laughs> นะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อันนี้เขาไว้ทำหน้าที่อะไรนะครับตัวนี้นี่เครื่องมือช่างนะครับตัวนี้ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าตัวหนีบหน้าจอ นะครับ เวลาเราเปลี่ยนจอมือถือเครื่อง Android เราติดกาวเสร็จเราก็จะใช้ตัวนี้ หนีบแทนยางรัดนะครับ ก็ ตัวนี้จะมีแรงกด เราก็หมุนพอประมาณมือนิดหนึ่งนะครับ ปรับขึ้นลงได้นะครับ เราซื้อไปก็ถ้างานเยอะก็ ร้านละ8ตัวนะครับ ก็น่าจะพอดี นี่เราก็จะหนีบไปแบบนี้ หมุนแค่พอตึงๆมือนะครับ ถ้าหมุนแรงจอเราจะเป็นจุดนะ เอาแค่ประคองประคองเข้าไปนึบๆนึบมือเฉยๆก็พอแล้วนะครับ ผมว่ามัน ก็แล้วแต่ความถนัดนะแต่ผมถนัดแบบนี้นะครับ แล้วก็ลูกค้า เห็นก็ มันก็ดูภูมิฐานขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ นี่ วิธีการใช้ก็ประมาณนี้ครับใครหาอยู่ก็ จิ้มที่ตะกร้า ด้านล่างนะครับ ฝากอุดหนุนสินค้าหน้าช่องแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวทำคลิปออกมาเรื่อยๆครับผม สวัสดีครับ